นมัสการพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ ขอความสงบร่มเย็นในจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังธรรมทุกท่าน ในยามเช้าอันสดใส แสงแดดอ่อนๆ สาดส่องผ่านหมู่แมกไม้ เสียงเล็กๆ อันไพเราะของสกุณาที่กำลังขับขานบทเพลงแห่งรุ่งอรุณ ปลุกสรรพชีวิตให้ตื่นขึ้นจากนิทรา เป็นภาพและเสียงที่เราทั้งหลายต่างปรารถนาจะได้พบเจอ เพราะมันคือสัญลักษณ์ของชีวิต คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ขึ้นอย่างงดงาม ทว่ามีบางครั้งที่ความปรารถนาของเรานั้นได้เดินทางผิดที่ผิดทางไปเล็กน้อย เราอาจจะเดินผ่านร้านขายสัตว์เลี้ยง เห็นนกน้อยสีสวยสดใสอยู่ในกรงเล็กๆ กำลังส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้ว เราเกิดความรู้สึกรักและเอ็นดูขึ้นมาในบัดดล เราอยากจะครอบครองเสียงเพลงนั้น อยากจะเก็บความงามนั้นไว้ชื่นชมใกล้ๆ ทุกวัน เราจึงตัดสินใจจ่ายเงิน แล้วนำพากรงใบน้อยนั้นกลับมาที่บ้านของเรา เรามอบอาหารที่ดีที่สุด มอบน้ำที่สะอาดที่สุด เราพูดคุยกับมัน เฝ้ามองมันด้วยความสุขใจ เราเชื่อว่านี่คือความรักที่เรากำลังมอบให้ แต่เคยถามตัวเองอย่างลึกซึ้งบ้างหรือไม่ ว่าความรักที่เราคิดว่ากำลังมอบให้นั้น มันได้กลายไปเป็นกรงขังที่พรากสิ่งที่มีค่าที่สุดไปจากชีวิตของเขาหรือเปล่า สิ่งนั้นคือ อิสรภาพ ท่านผู้ฟังที่รัก กรรมหรือการกระทำนั้นมีจุดเริ่มต้นที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง มันไม่ได้เริ่มต้นที่การกระทำทางกายเสมอไป แต่เริ่มต้นที่เจตนาในจิตใจของเราต่างหาก เมื่อเราตัดสินใจกักขังสัตว์ตัวหนึ่งไว้ ไม่ว่าจะเป็นนก ปลา หรือสัตว์ชนิดใดก็ตาม ลองพิจารณาลงไปในใจของเราให้ดีเถิด ว่าเจตนาที่แท้จริงนั้นคืออะไร เป็นความเพลิดเพลินส่วนตัวหรือไม่ เราสุขใจที่ได้ยินเสียงของมัน แต่เราเคยตระหนักถึงความทุกข์ในใจของมันหรือไม่ ที่ต้องร้องเพลงเดิมๆ ในสถานที่เดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แทนที่จะได้โบยบินไปขับขานบทเพลงแห่งชีวิตท่ามกลางผืนฟ้ากว้าง เป็นความเห็นแก่ตัวหรือไม่ เราอยากชื่นชมความสวยงามของมัน แต่เราได้พรากโอกาสที่มันจะได้แสดงความงามนั้นตามวิถีธรรมชาติของมันไป เราพรากโอกาสที่มันจะได้สร้างรวงรัง พบเจอคู่ครอง และขยายเผ่าพันธุ์ของมันต่อไป หรือเป็นเพราะความไม่รู้ เราอาจคิดว่าการเลี้ยงดูอย่างดีในกรงนั้น ปลอดภัยกว่าการใช้ชีวิตตามธรรมชาติที่ต้องเสี่ยงภัย แต่เราลืมไปว่า ชีวิตที่ปราศจากอิสระในการเลือก แม้จะปลอดภัยเพียงใด มันก็ไม่ต่างอะไรกับการตายทั้งเป็น พระพุทธองค์ทรงสอนเราเสมอในเรื่องของเมตตา ซึ่งไม่ใช่แค่ความสงสาร แต่คือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขอย่างแท้จริง การกระทำใดก็ตามที่ตั้งอยู่บนความสุขของเรา แต่ไปเบียดเบียนความสุขและอิสรภาพของผู้อื่น การกระทำนั้นย่อมไม่อาจเรียกว่าเมตตาที่สมบูรณ์ได้ ทุกครั้งที่เรามองเข้าไปในกรง เราจะเห็นดวงตาเล็กๆ ที่มองกลับมา ดวงตาที่สะท้อนภาพท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่มันไม่อาจไปถึง ในทุกครั้งที่มันกระพือปีกอย่างอ่อนแรงในพื้นที่อันจำกัด มันคือการร่ำร้องโหยหาอิสรภาพที่ถูกพรากไปอย่างเงียบงัน การกระทำแห่งการกักขัง การพรากอิสรภาพ แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาของมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ในกฎแห่งกรรมแล้วนั้น ไม่มีอะไรที่เล็กน้อยเลย ทุกการกระทำที่เราได้หว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้ ย่อมต้องรอวันที่จะเติบโต และส่งผลกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่ในชาตินี้ก็ในชาติภพต่อไป เมล็ดพันธุ์แห่งการกักขังที่เราได้หว่านลงไปในใจของสัตว์ผู้ยากไร้ มันจะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้แห่งความอึดอัด เป็นเถาวัลย์แห่งข้อจำกัด ที่จะย้อนกลับมารัดเดิงชีวิตของเราเองอย่างช้าๆ โดยที่เราอาจไม่เคยรู้ตัวเลยว่า กรงที่มองไม่เห็นนั้นได้เริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวขึ้นรอบชีวิตเราแล้ว
เราได้พูดถึงการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งกรรม จากการกระทำที่เราอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย นั่นคือการกักขังสัตว์ การพรากอิสรภาพของเขาเพื่อความสุขส่วนตน บัดนี้เราจะมาสำรวจกันว่า เมื่อเมล็ดพันธุ์นั้นได้หยั่งรากลึกลงไปแล้ว มันจะเติบโตและแผ่กิ่งก้านสาขาแห่งวิบากกรรม เข้ามาสู่ชีวิตของเราในปัจจุบันได้อย่างไร ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกเช่นนี้บ้างหรือไม่ รู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดตัวเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านที่กว้างขวาง ในที่ทำงานที่มีตำแหน่งใหญ่โต หรืออยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ภายในใจกลับรู้สึกคับแคบ เหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอด ความรู้สึกนี้มันช่างคล้ายคลึงกับความรู้สึกของนกน้อยในกรง ที่แม้จะมีอาหาร มีน้ำ แต่พื้นที่สำหรับจิตวิญญาณนั้นกลับตีบตัน กฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงตรงเสมอ เมื่อเราเคยสร้างความอึดอัดคับแค้นใจให้กับผู้อื่น ด้วยการจำกัดพื้นที่ชีวิตของเขา พลังงานแห่งความอึดอัดนั้นก็จะถูกบันทึกไว้ และย้อนกลับมาสู่ตัวเราในรูปแบบของความรู้สึกภายใน แม้โลกภายนอกจะดูกว้างใหญ่ แต่โลกภายในใจของเรากลับถูกสร้างกรงที่มองไม่เห็นขึ้นมาครอบไว้ ท่านเคยรู้สึกบ้างหรือไม่ว่าชีวิตเต็มไปด้วยข้อจำกัดและอุปสรรค ไม่ว่าจะขยับตัวไปทางไหนก็ดูเหมือนจะติดขัดไปเสียหมด อยากจะทำธุรกิจก็เจอแต่ทางตัน อยากจะย้ายงานก็ไม่มีที่ไหนตอบรับ อยากจะเดินทางก็มีเหตุให้ต้องยกเลิกอยู่ร่างไป โอกาสดีๆ ที่ควรจะเป็นของเรากลับหลุดลอยผ่านหน้าไปอย่างน่าเสียดาย ชีวิตเหมือนกับการวิ่งชนกำแพงที่มองไม่เห็นครั้งแล้วครั้งเล่า ความรู้สึกนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับนกในกรงที่เห็นท้องฟ้าสีครามอยู่ภายนอก มันเห็นอิสรภาพอยู่แค่เอื้อม แต่ไม่ว่าจะพยายามบินทะยานไปทางไหน มันก็จะชนเข้ากับซี่กรงที่แข็งแกร่งอยู่เสมอ เมื่อเราเคยเป็นผู้สร้างข้อจำกัดให้กับชีวิตอื่น วิบากกรรมก็จะย้อนกลับมาสร้างกำแพงและซี่กรงให้กับชีวิตเราเช่นกัน ทำให้เราต้องเผชิญกับความปรารถนาที่ไม่อาจเอื้อมถึง ต้องทนมองดูความฝันที่อยู่ไกลเกินกว่าจะไปให้ถึงได้ และที่สำคัญที่สุด ท่านเคยรู้สึกไร้อิสรภาพอย่างแท้จริงหรือไม่ อิสรภาพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการถูกจองจำในคุกในตาราง แต่หมายถึงการไร้อิสระทางใจ ทางความคิด และทางการใช้ชีวิต เราอาจต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่จำใจ ต้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ต้องอยู่กับคนที่ไม่ใช่ ต้องทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราอยากจะหนีไปให้พ้น แต่ก็มีพันธนาการบางอย่างร้อยรัดเราไว้ อาจจะเป็นภาระหนี้สิน ภาระครอบครัว หรือเงื่อนไขทางสังคมต่างๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของการกระทำในอดีต วันที่เราปิดประตูกรงขังนกน้อยไว้ภายใน คือวันที่เราได้สร้างพันธนาการขึ้นมา รัดรึงตัวเราเองในอนาคต ความรู้สึกโหยหาอิสระแต่ไปไม่ถึงของสัตว์เหล่านั้น ได้ถูกส่งกลับมาเป็นบทเรียนราคาแพง ให้เราได้เรียนรู้ในวันนี้ วิบากกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการลงโทษ แต่เกิดขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ เป็นกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เราเห็นถึงผลของการกระทำของเราเอง เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงคุณค่าของอิสรภาพอย่างแท้จริง ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต่างหวงแหนและปรารถนาไม่ต่างกันเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมบางคนที่ชอบขังสัตว์ ถึงยังดูมีชีวิตที่ดี มีความสุข ท่านผู้ฟังที่รัก กรรมนั้นให้ผลในเวลาที่แตกต่างกัน บางคนทำกรรมในวันนี้อาจจะยังไม่ได้รับผลในทันที เพราะบุญเก่าที่เคยทำมายังคงค้ำจุนอยู่ แต่เมื่อใดที่บุญนั้นอ่อนกำลังลง เมื่อนั้นวิบากกรรมที่รอคอยอยู่ก็จะเข้ามาทำหน้าที่ของมันทันที เปรียบเสมือนเมฆดำที่ลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า รอเพียงวันที่ลมจะพัดพาความสดใสออกไป ความมืดมนก็จะเข้าปกคลุมในทันที ดังนั้นอย่าได้ชะล่าใจไปเลย การกระทำใด ๆ ที่เบียดเบียนอิสรภาพของชีวิตอื่น ถือเป็นการสร้างหนี้กรรมที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องชดใช้ มันอาจจะหนักหนาเกินกว่าที่เราจะคาดคิด เราได้เห็นภาพของเหตุ คือการกักขังสัตว์ และภาพของผล คือชีวิตที่อึดอัดและไร้อิสรภาพ แต่หลายท่านอาจยังคงมีคำถามในใจว่า กลไกอะไรที่เชื่อมโยงการกระทำและผลลัพธ์ที่ดูเหมือนจะห่างไกลกันนี้เข้าไว้ด้วยกัน เหตุใดการขังนกไว้ในกรงจึงสามารถสร้างกรงที่มองไม่เห็นขึ้นมาในชีวิตของเราได้ ในตอนนี้เราจะมาถอดรหัสกลไกอันน่าอัศจรรย์ของกฎแห่งกรรมไปพร้อมๆกัน ประการแรกสุดที่เราต้องเข้าใจ คือสรรพสิ่งเชื่อมโยงถึงกัน ในทางธรรมแล้วนั้น ไม่มีสิ่งใดที่แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด ทุกชีวิตล้วนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ การกระทำของเราที่มีต่อชีวิตอื่น ก็เปรียบเสมือนการโยนก้อนหินลงไปในสระน้ำ แม้เราจะโยนลงไปที่จุดเดียว แต่ระลอกคลื่นก็จะกระจายออกไปทั่วทั้งสระ และในที่สุด คลื่นนั้นก็จะย้อนกลับมาสู่ฝั่งที่เรายืนอยู่นั่นเอง เมื่อเรากักขังชีวิตหนึ่ง เราได้ส่งพลังงานแห่งการจำกัด และความทุกข์แห่งการพรากจากออกไปสู่จักรวาล พลังงานนี้ไม่ได้สูญหายไปไหน แต่มันจะไหลเวียนอยู่ในระบบ และดึงดูดสถานการณ์ที่มีลักษณะเดียวกันกลับเข้ามาสู่ชีวิตเรา นี่คือกฎพื้นฐานแห่งแรงดึงดูดที่ทำงานสอดคล้องกับกฎแห่งกรรมอย่างสมบูรณ์ ประการที่สองคือ จิตเป็นผู้สร้างโลก พระพุทธองค์ตรัสว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา แปลว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ โลกที่เราประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ล้วนถูกปรุงแต่งขึ้นจากสภาพจิตใจของเราเอง เมื่อเรากระทำการกักขังสัตว์ จิตของเราในขณะนั้นย่อมประกอบด้วยอกุศลเจตนา ไม่ว่าจะเป็น โลภะ คือความอยากได้ อยากครอบครองความงามหรือเสียงเพลงของเขาไว้แต่เพียงผู้เดียว โมหะ คือความหลง ความไม่รู้ ไม่เข้าใจในความทุกข์ของสัตว์ ไม่เข้าใจในคุณค่าของอิสรภาพ จิตที่ประกอบด้วยความอยากครอบครอง และไม่เข้าใจในความทุกข์ของผู้อื่น จะสร้างอนุสัย หรือความเคยชินที่ไม่ดีขึ้นมาในจิตใต้สำนึก ความเคยชินนี้จะกลายเป็นพิมพ์เขียวที่คอยกำหนดรูปแบบชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว มันจะดึงดูดให้เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องถูกควบคุม ถูกจำกัดสิทธิ์ หรือต้องตกเป็นของของคนอื่น ดังเช่นที่เราเคยเห็นสัตว์นั้นเป็นของของเรา ประการที่ 3 คือการปิดกั้นประตูแห่งเมตตา หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา คือเมตตากรุณา การปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์โดยไม่มีเงื่อนไข แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเบียดเบียนชีวิตอื่น โดยเฉพาะการพรากอิสรภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตหวงแหนที่สุด ขณะนั้นเรากำลังใช้มือของเราเอง ปิดประตูแห่งเมตตาในใจของเราลงอย่างแน่นหนา เมื่อประตูแห่งเมตตาปิดลง จิตใจของเราจะหยาบกระด้างและคับแคบลงโดยอัตโนมัติ เราจะกลายเป็นคนที่มองไม่เห็นความทุกข์ของคนอื่น ไม่เข้าใจหัวอกใคร และเมื่อจิตของเราไม่สามารถเชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้อื่นได้ เราก็จะถูกตัดขาดออกจากกระแสแห่งความเกื้อกูลในโลกนี้ ความช่วยเหลือจากผู้อื่นจะมาไม่ถึง โอกาสดีๆ ก็จะมองไม่เห็นเรา เพราะจิตของเราได้สร้างกำแพงแห่งความเย็นชาขึ้นมาล้อมรอบตัวเองไว้แล้ว กำแพงนี้เองคืออีกรูปแบบหนึ่งของกรงที่มองไม่เห็น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าวิบากกรรมไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้า แต่เป็นกระบวนการทางธรรมชาติของจิตและพลังงานที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เราทำสิ่งใดกับโลก กับชีวิตอื่น เราย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมา ไม่ใช่เพราะใครแกล้ง แต่เพราะเราได้สร้างสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในให้เป็นเช่นนั้นด้วยตัวเราเอง การขังเขาไว้ในกรง คือการฝึกจิตใต้สำนึกของเราให้คุ้นชินกับการถูกจำกัด และเมื่อจิตของเราคุ้นชินกับสภาวะเช่นนั้นแล้ว มันจะดึงดูดและสร้างสรรค์ความเป็นจริงที่สอดคล้องกันขึ้นมาในที่สุด เมื่อเราเข้าใจกลไกเหล่านี้แล้ว เราจะไม่ได้มองวิบากกรรมด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่จะมองด้วยความเข้าใจ และเห็นหนทางที่จะแก้ไข เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราได้ เราได้เดินทางร่วมกัน เพื่อทำความเข้าใจถึงเหตุแห่งกรรม ผลของกรรม และกลไกอันเป็นเหตุเป็นผลของการกระทำที่ไปพรากอิสรภาพของชีวิตอื่น จนมาถึงตอนนี้ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เราจะมาพูดคุยกันถึง หนทางแห่งการคลี่คลาย หรือวิธีเปิดประตูกรงที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังรัดรึงชีวิตของเราอยู่ กฎแห่งกรรมนั้นแม้จะเที่ยงตรง แต่ก็ไม่ได้ตายตัวเสมอไป กรรมเก่าเปรียบเสมือนแผนที่ที่กำหนดเส้นทางเริ่มต้นของเราไว้ แต่กรรมปัจจุบันคือพวงมาลัยที่อยู่ในมือเรา เราสามารถเลือกที่จะเลี้ยว เปลี่ยนเส้นทาง หรือแม้กระทั่งสร้างเส้นทางใหม่ได้เสมอ หากเรามีสติและปัญญา หนทางสู่การปลดปล่อยชีวิตจากพันธนาการแห่งวิบากกรรม มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 การยอมรับและสำนึกจากใจจริง สิ่งแรกและสำคัญที่สุด คือการหยุดปฏิเสธ และหันมายอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ ยอมรับว่าเราเคยกระทำผิดพลาดไป ด้วยความรักที่ผิดทาง ด้วยความไม่รู้ หรือด้วยเหตุผลใดก็ตาม การยอมรับนี้ต้องมาจากใจที่สำนึกผิดอย่างแท้จริง ไม่ใช่การกล่าวโทษตัวเอง แต่การรับผิดชอบต่อการกระทำในอดีต เมื่อเรายอมรับได้ เราก็ได้เปิดประตูบานแรกสู่การเปลี่ยนแปลงแล้ว ขั้นที่ 2 การสร้างกรรมใหม่ที่ตรงกันข้าม เมื่อเราเคยสร้างกรรมด้วยการพรากอิสรภาพ เราก็ต้องแก้ด้วยการให้อิสรภาพ การให้อิสรภาพในที่นี้สามารถทำได้หลายรูปแบบ การให้อิสรภาพโดยตรง หากท่านยังคงเลี้ยงสัตว์ไว้ในกรง ลองพิจารณาหาหนทางที่จะปล่อยเขาคืนสู่ธรรมชาติในที่ที่เหมาะสม หรือบริจาคให้กับสถานที่ที่สามารถดูแลเขาในสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างกว่าได้ การทำบุญปล่อยนก ปล่อยปลา หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ ด้วยเจตนาที่จะมอบชีวิตและอิสรภาพคืนให้แก่เขาอย่างแท้จริง ถือเป็นการสร้างกุศลที่ส่งผลโดยตรงและรวดเร็ว การให้อิสรภาพโดยอ้อม ในชีวิตประจำวันของเรา เราสามารถให้อิสรภาพแก่ผู้คนรอบข้างได้เสมอ เช่น การให้อิสระทางความคิดแก่ลูกน้องหรือคนในครอบครัว การไม่เข้าไปควบคุมบงการชีวิตของใคร การให้อภัยเพื่อปลดปล่อยคนที่เคยทำผิดต่อเราให้เป็นอิสระจากความโกรธของเรา และปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์นั้นด้วย ทุกครั้งที่เรามอบอิสระให้แก่ผู้อื่น เรากำลังทุบทำลายซี่กรงที่มองไม่เห็นรอบตัวเราไปทีละซี่ ขั้นที่ 3 การแผ่เมตตา สลายพลังงานลบ ทุกคืนก่อนนอน หรือในเวลาที่จิตใจสงบ ให้ตั้งจิตอธิษฐานและแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะสัตว์ที่เราเคยได้ล่วงเกินเขาไว้ ขอขมาต่อพวกเขาจากหัวใจ และส่งความปรารถนาดีไปให้ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปรารถนาอิสรภาพฉันใด ขอจงได้อิสรภาพฉันนั้นเทอญ พลังแห่งเมตตานี้คือน้ำทิพย์ที่จะค่อยๆฉลาง พลังงานลบและความขุ่นมัวที่เกิดจากอกุศลกรรมให้เจือจางลงไป ขั้นที่ 4 การเจริญสติเท่าทันวิบาก เมื่อใดก็ตามที่ความรู้สึกอึดอัด คับข้องใจ หรือรู้สึกไร้อิสรภาพปรากฏขึ้นในใจของเรา แทนที่จะดิ้นรนต่อต้าน ให้เราใช้สติเข้าไปรู้ทัน ความรู้สึกนั้น แล้วพิจารณาด้วยปัญญาว่า นี่คือผลของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้กำลังสำแดงผล เรารับรู้แต่เราจะไม่ปรุงแต่งต่อ เมื่อเราเห็นมันตามความเป็นจริง โดยไม่เอาความทุกข์ใหม่เข้าไปเพิ่ม หนี้กรรมเก่านั้นก็จะค่อยๆหมดไปเอง เหมือนเมฆฝนที่เมื่อตกลงมาจนหมดแล้ว ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง ท่านผู้ฟังที่รัก ชีวิตของเราอยู่ในกำมือของเราเอง กรงที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่กรงเหล็ก แต่คือกรงที่สร้างขึ้นจากอวิชชาและความยึดมั่นถือมั่นในใจเราเอง และกุญแจที่จะไขประตูไปสู่อิสรภาพนั้น ก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจของเราที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญานั่นเอง จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ด้วยการมอบอิสรภาพให้แก่สรรพชีวิตรอบข้าง แล้วท่านจะพบว่า ยิ่งเรามอบอิสรภาพให้ผู้อื่นมากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็จะยิ่งโปร่งเบา กว้างขวาง และเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้น จนในที่สุด กรงที่มองไม่เห็นนั้นก็จะสลายไป เหลือไว้เพียงผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ ทั้งในโลกภายนอกและในโลกภายในใจของเรา ขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมมาจนถึงตอนสุดท้าย ขอให้ทุกท่านจงพบกับอิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต ทั้งทางกายและทางใจเทอญ